ใครที่คิดว่าแน่ถ้าไม่กลัวแพ้ก็เข้าก็เข้ามาแต่ใครที่คิดว่าชัวร์ถ้าคิดว่าชัวร์ก็เข้าก็เข้ามาเราไม่เคยกลัวใครไม่ว่าทีมไหนก็เข้าก็เข้ามาพวกเรามันเหมือนกระสุนจะยิงให้พรุนเอาเข้าเอาเข้ามา
เอาอีกแม็กหนึ่งถ้ายังไม่น้ำใจเอาไปอีกลูกหนึ่ง จากสักดอกถ้ายังไม่น้ำใจจะเอาอีกมา จะเอาอีกมา จะเอาอีกมาเข้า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 มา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 
โอซอกราวสไตล์ สกราวสไตล์ โอสกราวสไตล์ สกราวสไตล์
เดินหน่อยให้มัน smart แล้วก็มีความสุขกับการเดินหน่อย แล้วก็ ไอ้พวกเมียมาคุมเนี่ยก็ให้รู้ว่าเมียอนุญาตให้เดินอยู่แล้ว ไม่ต้องเดินแบบปลงเข้าใจไหม กูเห็นหลายคนเดินแบบกลัวเมียไม่ต้องกลัวกูขออนุญาตให้หมดละมีใครไม่อนุญาตบ้างวะเนี่ย ฮะ ไอ้ซันนี่อนุญาตไหม ฮะ ซันนี่อนุญาตไหม ไหน ไอ้เบสอนุญาตไหม ไอ้อ้อมอนุญาตไหม ไอ้โอล่ะ อนุญาตหมดนะเฮ้ยเมียอนุญาตหมดแล้วเต็มที่โชว์ได้ เข้าใจไหมนี่งานของสโมสร
ใช่ค่ะ
นะ
ถูกต้องค่ะทำเต็มที่
ยืนยังไงก็ได้ให้มันหล่อสุดๆ
ตัวอย่างคือทุกคนดูดีอะค่ะ ทุกคนดูดีไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
กูบอกออสมาได้ออสมาให้ออสมาแปลเป็นสเปนนะคะ
ใช่ อ่าฮะก็คืออย่างนี้ก็คือถือว่าดูดีมากนะคะ แล้วก็เวลามองก็คือมองตกไปข้างหน้า เวลาที่เราสายตาเราแบบมองซ้ายขวาเขินไปเขินมามันเราโยกตัว เวลาที่เราเดินโยกไปโยกมา มันดูให้เราดูเราไม่เท่เดินเดินนิ่ง
คือพรุ่งนี้นะคะชุดที่นักเตะจะใส่รอบ2 20 คนจะใส่สูทนะคะผูกเนคไทใส่รองเท้าหนังปลายแหลมนะคะแล้วผู้เข้าประกวดเขาจะใส่ชุดฮาลูฮาลานะคะเพราะฉะนั้นเรายืนคู่เขาเราต้องยืนให้มันหล่อนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนมา 40,000 คนมาดูเราเนี่ยอายเขานะคะ
30,000นะคะ
ปีที่แล้วถึง
30,000
50,000
เดินกลับมาปั๊บนี่ต้องยืนประจำจุดเลยนะและยืนเท่ๆนะอย่ายืนแบบขี้เกียจ คนเป็นหมื่นดูพวกมึงอยู่แล้วก็ถ่ายทอดไปทั่วประเทศเนี่ยพวกมึงไปหงิกๆงอๆกองกันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้นะ เข้าใจไหม ไอ้เปรมอธิบายใครด้วย ไอ้เอ็มบอกไอ้เกโร่ด้วย มึงก็ออกมาสิ15 ก็15ไงปาน ไอ้โอ้มึงเอาไปสอนหน่อยดิ
เราจะพังประตูให้ พวกเราคือแชมป์ซอกเราจำไว้
15ก็ฝั่งนู้นไง
ไม่เคยเจอกลัว
อ๋อก็15ไงกูนับเบอร์16
คือแชมป์ซอกเรา พวกเราคือแชมป์ซอกเราอีสานเราเป็นตำนานของความเด่นดัง ไปเจอกับเรารับรองสิ้นหวัง ซอกเราจะพังประตูให้ปราณพวกเราคือแชมป์ซอกเราจำไว้ ไม่ว่าหน้าไหนไม่เคยเจอกลัวมันเลยเข้ามาสู้กันตัวต่อตัวไม่เคยจะกลัวนี่แหละคือแชมป์ซอกเราพวกเราคือแชมป์ซอกเราอีสานเราเป็นตำนานของความเด่นดัง ใครเจอกับเรารับรองสิ้นหวัง ซอกเราจะพังประตูให้ปราณพวกเราคือแชมป์ซอกเรา